สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง นี่ก็มาแวะกินเฝอกินข้าวเปียกฮ้านแคมทางเด้อพี่น้องเด้อ หน้าผาลูกนี้เลยพี่น้อง ฮ้านนี่ บ่าวเต้ได้สัมผัสผาใกล้ๆ พี่น้อง
กินข้าวกลางทาง
หากะกายถ้ำแอ่นมาหน่อยเดียวหนึ่งพี่น้อง กายถ้ำแอ่นมาแล้วก็มาแวะกินข้าวพี่น้อง แวะกินเฝอกินข้าวเปียกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ อ้นน่ะสั่งเฝอ บ่าวเต้เพิ่นสั่งวุ้นเส้นพี่น้อง วุ้นเส้นกับเฝอเด้อพี่น้องเด้อ
อาหารประจำ
อันนี้อันอยู่ทางกลางบ้านนี่พี่น้อง ไปหั่นนะพี่น้องสิเห็นเนาะ นี่ผาลูกนั้นจะเป็นผาฮอมพี่น้อง จะเป็นผาฮอมนะพี่น้องเนาะ อ้นซูมให้ใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ มือก็อยากสั่นๆ อ้นกับพี่น้อง นั่นแหละ ก็ไปทางนี้ก็จะเป็นถ้ำแอ่น ไปทางนี้ นี่ก็ฮ้านเพิ่นก็แคมทางพี่น้อง มากิน เอามากินเฝอ เพิ่นก็จัดผักรอ เนี่ย จัดผักรอเฮาอยู่ เพิ่นกำลังเฮ็ดทางด้านในเพิ่นพี่น้อง นี่จะเพิ่นเปิดดนแล้วบ่ หรือว่าจั่งใด อ้นกะมาดุอยู่ มาบ้านกะบ่ได้แวะกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะกินข้าวกับบ่าวเต้ ว่าบ่าวเต้เมื่อยนะ บ่าวเต้แวะกินข้าวนะว่า แข่งฝนเบิ่ง เสื้อเพิ่นเปียกไปเปะอยู่พี่น้อง แข่งฝนมาทางหลังนี่บ่เปียก
ลองกินเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง เฝอ
เฝอมหาไซเนาะ เคยกินอยู่แต่อยู่นั่น
บ่เคยกิน เอากินกับธรรมชาติเนี่ยก็กินเฝอ
อยากกินนะ สัมผัสแนมไปก็เห็นหน้าผาพี่น้อง สัมผัสธรรมชาติแบบนี้ กะเสียงกะอยากสินองแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า รถกายทางวุ่นวันวุ่นวันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฝอก็แล้วล่ะพี่น้อง
แต่มันแซ่บเนาะ หอม หอมสุก
น่าอร่อยจังเลย นี่ก็เป็นผักกับ หมากเผ็ด หมากนาว กะหล่ำ ผักเสริมพี่น้อง กินกับเฝอเนาะพี่น้องเนาะ คนหิวข้าวแล้วพี่น้อง มามามากินนำกัน
สบายดี
สบายดีพี่น้อง มาแวะกินเฝอข้างทางพี่น้องเอ้ย บ้านอีหยังนี่นะ บ้านกวนผาวัง ใช่เลย
พี่น้อง หลายขนาด
บ้านกวนผาวัง
ฮ้านเพิ่นก็มีชื่อว่า สัญญาฮัก
แคมทางป้ายบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
สัญญาฮักเด้อพี่น้อง ผ่านมา
แคมทางป้ายบักใหญ่โลด
แวะกินได้พี่น้อง ผ่าน
สัญญาฮัก สัญญาฮัก
น้ำซุปนัวคักเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย นัวคัก ຮ້ານເພິ່ນຂາຍລາບນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຂາຍລາບຂາຍເຝີເນາະ.
ຂາຍລາບຂາຍກ້ອຍ.
ເຜັດຄັກ ອາກາດໜາວໆແບບນີ້. ເອົາໝົກນາວ.
ເອົາແລ້ວ.
ສຽງລົດພີ່ນ້ອງ.
ສຽງລົດກະກາຍທາງວຸ່ນວັ່ນວຸ່ນວັ່ນ.
ແຊບ. ມີຕັບ ມີປາໝຶກພີ່ນ້ອງ ມີຊີ້ນ ລູກຊີ້ນອີກ.
ມີຖົ່ວ. ແຊບ ແຊບ. ເຜັດກະເລີຍ.
ແຊບ ແຊບ. ໄດ້ບ່ອນກິນໃໝ່ແລ້ວເນາະ ມາໃສ່ນະ ແວະກິນຮ້ານເພິ່ນ.
ກະປິ ອ້ນມັກທີ່ສຸດກະປິຫວຽດພີ່ນ້ອງ. ອອກບ້ານມາ 9 ໂມງປາຍ. ດຽວນີ້ 10 ໂມງປາຍ.
ຮອດພຸ້ນກໍປະມານ 3 ໂມງພຸ້ນນະ ຮອດເຊໂນ.
ປະມານ 3 ໂມງຮອດພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ. ເຈົ້ານະຄົນແຖວບ້ານກວນພະບັງນີ້ບໍ?
ບໍ່ແມ່ນໄດ໋ ຂ້ອຍຢູ່ແຖວອັນນ່າ ຄິວລົດເມເກົ່າ ຄິວລົດເມເກົ່າຫາຕົວຄິວລົດເມໃໝ່ ຂ້ອຍຢູ່ຫວ່າງກາງ ແຖວຫຼັກ 4 ນະ.
ເອີ.
ແຖວນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານເພິ່ນ.
ເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ຊື້ແຫຼະ.
ເອີ ຊື້ບໍ?
ແມ່ນແຫຼະ ເຮືອນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ປະໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກັບລູກສາວຜູ້ໃຫຍ່ຢູ່. ແຕ່ເກົ່າກໍທ່ຽວແລ້ວ ບັດນີ້
ມາຄ້າຂາຍຢູ່ພີ້
ເຂົາລັກເຄື່ອງ ປະບໍ່ໄດ້ດອກ ແບບມານອນພີ້ຊະ. ເຂົາເອົາເບິດລະເຄື່ອງໃນເຮືອນຄ່ະ. ແບບເຄື່ອງມືເຄື່ອງໄຟຟ້ານະ ເອົາແຕ່ເບິດ. ມີຫຍັງເຂົາກໍເອົານະ ຂະໜາດເສື້ອຜ້ານະ ເຮົາລືມກູ້ເຂົາຍັງເອົາ.
ພິລຶກເນາະ. ຄົນເຮົານີ້ກໍເອົາໄປໂລດ.
ເອີ.
ຢູ່ໃນເມືອງມັນແນວນັ້ນ.
ມັນເປັນແບບນັ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ເຮົາກໍເລີຍພາດຽວມານອນພີ້ຊະແລ້ວ. ເວລາເຮົາໄປຕະຫຼາດເຮົາກໍໄປແວ່ຮ້ານ.
ตลาดอยู่นี่ไปซื้ออยู่ไสตลาด
ถ้าแค่อะไร
ป้าโตแล้วก็เนาะเดินทางไกล
ก็บ่ไกลสิไปรักเนาะ
บ่ไกลเนาะ
แม่แหละ13ลัก
อ่า
ฉันฮอตตลาดลักสามแท้กับ15
อืม
แพทตนี่หาลักสี่13แต่ลักสี่ไปหา ลักสามสอง
สิไปรัก
ทำอยู่สวนเนาะเขา
เสียบเสียบนั่นเลยบ่
ลักสิบตลาดที่แม่นบ่
อืม
ง่าย
ตลาดลักตลาดโลกหลักสิบมาเด้ พอตลาดโซนไซ
อืม อืม
เอาใกล้ๆเลยได้ปะนี่ทั่วตะแขกมา แค่พี่น้องนัวครับ ซีนก็ไฮไลท์ อ่า
แซ่บแซ่บ เริ่มชัวร์หลกแห่งหลายเนาะมันวันมันวันพี่น้อง
เนี่ย ไปเวียดเด้
เรียกพี่น้องเอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กัน
สบายดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดี
สบายดีพี่น้อง